สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มาเบิ่งเห็ด ยี่สิบลิตร ยี่สิบลิตรอลังการงานสร้างจ้ะพี่น้องกอง กองเจินเทินอยู่นี่แหละเบิ่งนะ ลงมา ลงมาห้องใต้ดินจ้ะ เฮ็ดทำความสะอาดห้องใต้ดิน ยี่สิบลิตรเบิ่งในอั่น กล้องวิดีโอถ่ายรูปนี่มันคือบ่หลายนะ คือเป็นกองอ้อเหยาะอยู่เนาะจ้ะ แต่ความเป็นจริงแล้วอื้อหือ กองกระเนิน กองแบบเจินเทินอยู่นี่ล่ะจ้ะ เบิ่งคือบ่หลายเนาะโอ้ยแต่เห็นจริงๆแล้วโอ้ ยี่สิบลิตรจ้ะ จะไหวไหมเนี่ยวันนี้ บ่ได้ขายเด้อจ้ะ บ่ได้เก็บขายจ้ะบ่ได้เอาไปขายจ้ะ ไม่ได้เอาไปขาย ถ้าสิขายก็ได้แต่บ่ขายนะจ้ะ เพราะว่าเอ่อมีคนเพิ่นรับซื้ออยู่ เพิ่นรับซื้อเพิ่นก็ไปหาเก็บขายคือกัน นี่ เก็บไว้แค่นี้ล่ะเพราะว่าอันที่อันที่เก็บเก็บไว้ ตอนก่อนก็ขายแน่ ขาย ขายส่วนหนึ่งเก็บไว้กินส่วนหนึ่งจ้ะ หลายอีหลีเดะพี่น้องนี่ นี่แหละ ปีหนึ่ง เก็บไว้กินฮอดหน้าร้อน เพราะว่า เราก็กินดู๋อยู่แล้วคนมักกินเห็ดอยู่แล้วนะจ๊ะ อาทิตย์หนึ่งก็สิกินเห็ดประมาณสองเที่ยสามเที่ยแล้วแต่สิเฮ็ดใส่หยังกินก็ว่าไป โอ้สิบลิตรพี่น้องเอ้ย ข้อยหน้ามืดเอ้ยสิบลิตรว่าซั่นเอาผิด ยี่สิบลิตร ทำความสะอาดก่อนเด้อจ้ะนี่ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดก่อนเห็ดยี่สิบลิตร สินั่งหน้ามืดอยู่ผู้เดียวสิได้บ่ <laughs> โอเคเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ละจ้ะ